ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาล
วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ อัด ห้าเจ็ด เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสาม และ ห้าแปด ชุดจับวิน ห้าเจ็ด ศูนย์สามแปด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไพโรจน์ ไพศาล
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ